สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการตุนอาหารแมลงนะครับ เอาไว้ใช้ ในการทำคะแนน action กับอีเวนต์วันอาทิตย์ นะครับ วันอาทิตย์ที่ทำเกี่ยวกับสัตว์ป่าทั้งหลายตีบวกสัตว์ป่าทั้งหลายนะ ก็ อาหารแมลงคืออาหารที่เอาไว้สำหรับตีบวกสัตว์ป่าจำได้ป่ะ ปกติแล้วเนี่ยครับลองสังเกตดูนะ คุณจะเติมอาหารแมลงได้เนี่ย คุณต้องกด ที่ฐานมัน ซึ่งพอกดปุ๊บ คุณก็จะรับ อาหารเก่าที่ผลิตเสร็จแล้วออกมานะครับ มันไม่สามารถตุนเอาไว้ได้ นะ ทีนี้มีเพื่อนในเพจเนี่ยเขาแนะนำมานะครับ ว่ามันทำได้ แค่เรา ปิดช่องแล้วก็ ทำช่องทางให้ล้อมรอบมันไว้นะครับ แบบนี้ อ่ะ นี่ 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 ทำแบบนี้ครับ แล้วก็กดที่ดอกไม้ครับ ดอกไม้นี่เป็นของเล่นใหม่นะ เพิ่งมาตอนอัปเดต เกมนะครับ มาที่สัตว์ป่าอาหารแมลงด้านล่างเนี่ยครับ เนี่ย กดที่คำว่าไปครับ นี่ ไม่รับนะ ให้กดอันกลางเพาะเลี้ยงครับ เพาะเลี้ยง เพาะเลี้ยง นี่ พออันไหนเต็มก็ปิดช่อง อันไหนเต็มปิดช่อง เอาใหม่ อาหารแมลงไป เพาะเลี้ยง เพาะเลี้ยง อ่า แล้วก็ถม เอาใหม่ ดอกไม้ อาหารแมลงไป เพาะเลี้ยง เพาะเลี้ยง แล้วก็ถม ดอกไม้ อาหารแมลงไป เพาะเลี้ยง เพาะเลี้ยง ถม ดอกไม้ อาหารแมลงไป เพาะเลี้ยง เพาะเลี้ยง ถม อาหารแมลงไป เพาะเลี้ยง เพาะเลี้ยง ถม เรียบร้อยครับ เห็นไหม <laughs> ผมไม่ได้เก็บเลยสักอันนะ เห็นไหม แล้วผมสามารถเติมทุกอันได้ด้วย เราก็เติมไปเนี่ยครับ เติมไปเรื่อยๆทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน แล้วก็ไปกด รับ ในวันอาทิตย์ ในชั่วโมงคู่ใช่ไหม ชั่วโมงคู่ที่ทำ อีเวนต์อ่ะ อ่า action อ่ะ นะครับ จะได้คะแนน action แล้วก็อีเวนต์ด้วย ก็กดเบอร์รงเบอรี่ให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยวิธีสร้างนะครับ หา พื้นที่โล่งๆนะครับ เอาที่เพาะพันธุ์อาหารแมลงเนี่ยไปอยู่ตรงกลาง นะครับ แล้วก็มีพื้นที่โดยรอบ นะครับ ทางเข้านะครับ แล้วก็ทำทางเข้าเฉพาะช่องใครช่องมัน เห็นไหม ขุดทางเข้าเฉพาะช่องใครช่องมัน นะ เวลาจะ เวลาจะเติมนะครับ เนี่ย ใช่ป่ะ แล้วก็ พอ เพาะพันธุ์เสร็จเพิ่มอาหารแมลงเติมเข้าไปแล้วเนี่ย คุณก็ถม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 ไล่ถมทีละอัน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  ลองดูครับ ไม่ยากไม่ยาก ขอบคุณเพื่อนๆที่ช่วยแนะนำเข้ามานะครับ อ่านะครับ วันอาทิตย์มาถึงแล้วนะ การปราบปรามกราวฮอกนะครับ ก็จะสลับกับสงครามข้ามเซิร์ฟนะครับ อาทิตย์สลับกันเป็นอาทิตย์นะ ทั้งสอง อีเวนต์เนี่ยนะครับ จะมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นะ นั่นก็คือการทำคะแนนจากทำอาหารสัตว์ป่า หนึ่งอันได้ร้อยคะแนน นะครับ ก็คือที่เราตุนอาหารสัตว์ป่าไว้จำได้ไหม นะ ให้เลือกนะครับ เลือกใช้ ถ้าจะต้องใช้ขึ้นมานะครับ ก็เลือกอ่ารับนะ ก็ต้อง ดูที่ action ชั่วโมงคู่ด้วย นะครับ นี่ทุกชั่วโมงคู่ อของประเทศไทยนะ ประเทศอื่นลองเช็คดูอีกทีนะครับ เนี่ย นะครับ ถ้าคุณทำอาหารสัตว์ป่า นี่เกษตรกรรมอาหารสัตว์ป่าหนึ่งอันนะครับ นะทุกๆชั่วโมงคู่นะครับ ทุกๆชั่วโมงคู่ จะชั่วโมงเว้นชั่วโมงว่ากันเถอะ นะครับ สะสมมา สามสัปดาห์เอ๊ะได้เปล่า ลองดูนะครับว่าจะ ได้ สักกี่มากน้อย อ้าว กด ตุ้ง หกหมื่นแปด <laughs> ขอบคุณที่แนะนำเทคนิคดีๆกันเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ